สวัสดีนะครับกลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐานแมกชั้นป.6 เล่ม 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 อัตราส่วนและร้อยละแบบฝึกหัดที่ 11 หน้า 44-50 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ การหาราคาทุนแบบฝึกหัดที่ 11 จงแสดงวิธีทำและตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบข้อที่ 1 สุทธิชัยขายพัดลมเครื่องหนึ่งราคา 1,380 บาท ได้กำไร 15% สุทธิชัยซื้อพัดลมเครื่องนี้มาราคากี่บาท ได้กำไร 15% หมายความว่า ถ้าราคาทุน 100 บาท ขายราคา 100 บวก 15 เท่ากับ 15 บาท วิธีทำถ้าพัดลม 115 บาท ถ้าขายพัดลม 115 บาท จากราคาทุน 100 บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น 100 ส่วน 115 หาราคาทุนจากราคาขายพัดลม 1,380 บาท จะได้ราคาทุน 100 ส่วน 115 คูณ 1,380 บาท เท่ากับ 1,200 บาท ดังนั้นสุทธิชัยซื้อพัดลมเครื่องนี้มาราคา 1,200 บาท ตอบ สุทธิชัยซื้อพัดลมเครื่องนี้มาราคา 1,200 บาท ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจากซื้อพัดลมมาราคา 1,200 บาท ขายไปราคา 1,380 บาท นั่นคือขายได้กำไร 1,380 ลบ 1,200 เท่ากับ 180 บาท จากราคาทุน 1,200 บาท คิดเป็น 180 ส่วน 1,200 0 ตัด 0 เหลือ 18 ส่วน 120 ทำให้ส่วนเป็นร้อยได้เท่ากับ 15 ส่วน 100 หรือ 15% ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น 1,200 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อ 2 พรพันธ์ขายชุดใส่อาหารชุดหนึ่งราคา 1,020 บาท ขาดทุน 20% พรพันธ์ซื้อชุดใส่อาหารชุดนี้มาราคากี่บาท ขาดทุน 20% หมายความว่าถ้าราคาทุน 100 บาท ขายราคา 100 ลบ 20 เท่ากับ 80 บาท วิธีทำถ้าขายชุดใส่อาหาร 80 บาท จากราคาทุน 100 บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น 100 ส่วน 80 หาราคาทุนจากราคาขายชุดใส่อาหาร 1,020 บาท จะได้ราคาทุน 100 ส่วน 80 คูณ 1,020 นะครับ อันนี้คืออัตราส่วนของราคาขายจากราคาทุน คูณด้วยราคาขายก็คือ 1,020 นะครับ 0 ตัด 0 เหลือ 102 คูณ 10 เป็น 1,020 เหมือนเดิมหาร 8 เท่ากับ อ๋อเป็น 1,200 นะครับ ขออภัย 0 ตัด 0 ตัวนี้คูณ 100 เพราะนั้นก็เติม 0 เข้าไป 2 ตัว มีค่าเท่ากับ 1,275 บาท ดังนั้นพรพันธ์ซื้อชุดใส่อาหารชุดนี้มาราคา 1,275 บาท ตอบ พรพันธ์ซื้อชุดใส่อาหารชุดนี้มาราคา 1,275 บาท ตรวจสอบ เนื่องจากซื้อชุดใส่อาหารมาราคา 1,275 บาท ขายไปราคา 1,020 บาท นั่นคือขายขาดทุน 1,275 ลบ 1,020 เท่ากับ 255 บาท จากราคาทุน 1,275 บาท คิดเป็น 255 คือที่ขาดทุนส่วนด้วยราคาที่ซื้อมาคือ 1,275 นะครับทำให้ส่วนเป็นร้อยมีค่าเท่ากับ 20 ส่วน 100 หรือ 20% ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดเพราะนั้น เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ดังนั้น 1,275 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อ 3 จารุณีขายกระเป๋าราคา 2,310 บาท ได้กำไร 5% จารุณีขายกระเป๋าซื้อกระเป๋ามาราคากี่บาท ได้กำไร 5% หมายความว่า ถ้าราคาทุน 100 บาท ขายราคา 100 บวก 5 เท่ากับ 105 บาท วิธีทำขายกระเป๋า 105 บาทจากราคาทุน 100 บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น 100 ส่วน 105 หาราคาทุนจากราคาขายกระเป๋า 2,310 บาท จะได้ราคาทุนเอาอัตราส่วนนะครับไปคูณกับราคาทุนจากราคาขาย เพื่อที่จะหาราคาทุนนะครับ ขาย 2,310 บาท ก็มาคูณกับอัตราส่วน 100 ส่วน 105 นะครับ มีค่าเท่ากับ 2,200 บาท ดังนั้นจารุณีซื้อกระเป๋ามาราคา 2,200 บาท ตอบ จารุณีซื้อกระเป๋ามาราคา 2,200 บาท ตรวจสอบ เนื่องจากซื้อกระเป๋ามาราคา 2,200 บาท ขายไปในราคา 2,310 บาท นั่นคือขายได้กำไร 2,310 ลบ 2,200 เท่ากับ 110 บาท จากราคาทุน 2,200 บาท คิดเป็นกำไรส่วนด้วยราคาทุนนะครับ ก็คือ 110 ส่วน 2,200 0 ตัด 0 เหลือ 11 ส่วน 220 ทำให้ส่วนเป็น 100 มีค่าเท่ากับ 5 ส่วน 100 หรือ 5% ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนด ดังนั้น 2,200 เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อ 4 พ่อค้าขายข้าวสารราคา 8,400 บาท ได้กำไรร้อยละ 12 พ่อค้าซื้อข้าวสารมาราคากี่บาท ได้กำไรร้อยละ 12 หมายความว่า ถ้าราคาทุน100บาทขายราคา100บวก12เท่ากับ112บาทวิธีทำถ้าขายข้าวสาร112บาทจากราคาทุน100บาท เขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น100ส่วน112หาราคาทุนจากราคาขายข้าวสารนะครับก็คือขายไป 8,400 บาท จะได้ว่าราคาทุนคือ100ส่วน112คูณ 8,400 เท่ากับ 7,500 บาทนั่นคือราคาทุนดังนั้นพ่อค้าซื้อข้าวสารมาราคา 7,500 บาท ตอบ พ่อค้าซื้อข้าวสารมาราคา 7,500 บาทตรวจสอบ เนื่องจากซื้อข้าวสารมาราคา 7,500 บาทขายไปราคา 8,400 บาท นั่นคือขายได้กำไร 8,400 ลบ 7,500 เท่ากับ 900 บาท จากราคาทุน 7,500 บาท คิดเป็น 900 ส่วน 7,500 0 ตัด 0 นะครับเหลือ 9 ส่วน 75 ทำให้ส่วนเป็น 100 ก็จะได้ 12 ส่วน 100 หรือร้อยละ 12 ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น 7,500 บาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อ 5 คุณพ่อขายรถยนต์ราคา 360,000 บาทขาดทุนร้อยละ 25 คุณพ่อซื้อรถยนต์มาราคากี่บาทขายขาดทุนร้อยละ 25 หมายความว่า ถ้าราคาทุน100 บาทขายราคา100ลบ25 เท่ากับ 75 บาทวิธีทำถ้าขายรถยนต์75 บาทจากราคาทุน100 บาท เขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น100ส่วน75นะครับอัตราส่วนก็คือขวาส่วนซ้าย หาราคาทุนจากราคาขายรถยนต์ 360,000 บาท จะได้ว่าราคาทุน100ส่วน75คูณ 360,000 เท่ากับ 480,000 บาท เป็นราคา ทุน ดังนั้นพ่อซื้อรถยนต์มาราคา 480,000 บาท ตอบ คุณพ่อซื้อรถยนต์มาราคา 480,000 บาทตรวจสอบ เนื่องจากซื้อรถยนต์มาราคา 480,000 บาทขายไปราคา 360,000 บาทนั่นคือขายขาดทุน 480,000 ลบ 360,000 เท่ากับ 12,000 บาทจากราคาทุน 480,000 บาท คิดเป็น 120,000 ส่วน 480,000 0ตัดกันนะครับบทเหลือ12ส่วน48ทำให้ส่วนเป็น100ก็จะได้เศษ25ส่วน100หรือร้อยละ25ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น 480,000 บาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อ 6 นพชัยขายบ้านราคา 3,900,000 บาทได้กำไร 30% นพชัยซื้อบ้านมาราคากี่บาทได้กำไร 30% หมายความว่า ถ้าราคาทุน 100 บาทขายราคา 100 บวก 30 เท่ากับ 130 บาทวิธีทำถ้าขายบ้าน 130 บาทจากราคาทุน 100 บาทเขียนในรูปอัตราส่วนได้เป็น 100 ส่วน 130 หาราคาทุนจากราคาขายบ้าน 3,900,000 บาทจะได้ว่าราคาทุนคือ 100 ส่วน 130 คูณ 3,900,000 เท่ากับ 3 ล้านบาทดังนั้นนพชัยซื้อบ้านมาราคา 3 ล้านบาทตอบนพชัยซื้อบ้านมาราคา 3 ล้านบาทตรวจสอบเนื่องจากซื้อบ้านมาราคา 3 ล้านบาทขายไปราคา 3,900,000 บาทนั่นคือขายได้กำไร 3,900,000 ลบ 3 ล้านเท่ากับ 900,000 บาทจากราคาทุน 3 ล้านบาทคิดเป็น 900,000 ส่วน 3 ล้านหรือเท่ากับ 30 ส่วน 100 หรือ 30% ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น 3 ล้านบาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล 7 กิติขายที่ดินราคา 1,862,000 บาทขาดทุนร้อยละ 24 กิติซื้อที่ดินมาราคากี่บาทขายขาดทุนร้อยละ 24 หมายความว่าถ้าราคาทุน 100 บาทขายราคา 100 ลบ 24 เท่ากับ 76 บาทวิธีทำถ้าขายที่ดิน 76 บาทจากราคา 100 บาทเขียนในรูปอัตราส่วนก็จะได้เป็น 100 ส่วน 76 หาราคาทุนจากราคาขายที่ดิน 1,862,000 บาทก็เอาอัตราส่วนที่ขายกับราคาทุนมาคูณกับราคาที่ขายนะครับก็จะได้ราคาทุนเท่ากับ 100 ส่วน 76 คูณ 1,862,000 บาทซึ่งก็เท่ากับ 2,450,000 บาทดังนั้นกิติซื้อที่ดินมาราคา 2,450,000 บาทตอบกิติซื้อที่ดินมาราคา 2,450,000 บาทตรวจสอบความสมเหตุสมผลเนื่องจากซื้อที่ดินมาราคา 2,450,000 บาทขายไปราคา 1,862,000 บาทนั่นคือขายขาดทุน 2,450,000 ลบ 1,862,000 เท่ากับ 588,000 บาทจากราคาทุน 2,450,000 บาทคิดเป็น 588,000 ส่วน 2,450,000 0 3 ตัวตัดกับ 0 3 ตัวเหลือ 588 ส่วน 2450 ทำส่วนให้เป็น 100 จะได้ 24 ส่วน 100 หรือร้อยละ 24 ซึ่งตรงตามที่โจทย์กำหนดดังนั้น 2,450,000 บาทเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์คลิปออกไปมีข้อสงสัยติชมอันใดก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย